สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่ๆดูครับ บรรยากาศช่วงสายๆครับผมเรามาแต่ตัดต้นกล้วยนะครับแม่ๆดูครับ กินต้นกล้วยนะครับผมกินอย่าง เงียบมากเลยนะครับแม่ๆเสียง น้องยังไม่มีเลยครับวันนี้ดูครับ ดูครับผม ทั้งกินทั้งอยากนอนนะครับแม่ๆ ดูขยะของน้อง เก็บแต่เช้าแล้วนะครับผมแต่ว่าน้องขับถ่ายออกมาอีกนะครับผมโอ้ยัง ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับผมรอให้กินต้นกล้วยเสร็จก่อนนะครับผม เก็บขยะพร้อมกันทีเดียวเลยน้องภู ดูครับ เย็นมากเลยนะครับบ้านน้องภูนี่เย็นมากๆเลยนะครับผม ดูครับ เรียกกินแต่หยวกกล้วยนะครับผมใบท่อนแบบข้างนอกไม่กินนะครับแม่ๆดูครับจะเหยียบกินกลางใจนะครับผม ไม่เหมือนเชือกอื่นนะครับจะกินหมด เลยนะครับแต่น้องโพนี่เรียกกินแต่ ของอร่อยอร่อยดูครับแม่ๆครับผมดู กินนิดๆต้นหนึ่งก็กินแค่คำเดียว ดูครับผม วันนี้พ่อควรก็เดินทางไปตัดต้นกล้วยแต่เช้านะครับ เมื่อวานเราก็ไม่ได้ถ่ายให้แม่ๆดูนะครับผมแต่ไลฟ์สดให้แม่ๆได้ดูนะครับผม เรา รวมด้วยช่วยกันนะครับผมมา ทีมงานช้างวัฒนธรรมนะครับผมมาช่วย แห่ เหรียญทองนะครับผมซีเกมไทยบ็อกซิ่งนะครับน้องนักมวยไทยนะครับผมเมื่อวานนะครับผมก็มาเต็มบ้าน น้องโพเลยนะครับผม แต่ว่าแห่แต่เช้านะครับเตรียมอะไรก็ไม่ทันนะครับผมพอดีไม่ก็เลยไลฟ์สดเลยนะครับผมไม่ให้แม่ได้ชมบรรยากาศสดๆนะครับเมื่อวานนะครับเนาะ ดูครับเรามาแบบไม่ได้ นัดหมายกันนะครับเมื่อวาน เอาวันนี้น้องโพทำไมกินหญ้าช้ามากๆเลยนะครับแม่ เหมือนจะยืนฟังพ่อควรนะครับผม กินต้นกล้วยนี่เก็บขยะยากยากครับแม่ๆ เพราะว่าบางต้นที่น้องไม่กินน้องก็จะเหยียบย่ำนะครับผม เหยียบย่ำ ดูครับ บริการน้องโพเงินนะครับแม่ๆ บริการของน้องโพเงินนี่มีน้องหมาสามสี่เชือกนะครับผม มานอนบนกองดินน้องโพนะครับผม ดูครับ โอ้ มีเจ้าของนอนเฝ้าด้วยนะครับผม บ้านน้องโพนี่อบอุ่นมากๆ เลยนะครับผม ทั้งน้องช้างทั้งสุนัขนะครับผม ดูน้องหมาก็หลับ หลับแต่น้องโพเงินไม่ทำน้องหมานะครับแม่ๆ จะเล่นด้วยกันอย่างนี้ครับผม ถ้าหลับก็น้องหมาหลับ น้องโพเงินไม่ไปทำร้ายนะครับผม อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับผม ดูครับ น้องจะเหยียบกินกลางใจๆ นะครับผม ไม่กินข้างนอกนะครับผม ไม่เหมือนบางเชือกนี่ โอ้ กินตั้งแต่ข้างนอกไปเลยนะครับผม โอ้ คำนี้ใหญ่มากๆ เลยครับแม่ๆ ดูครับ ดูครับ น้องหมาเล่นกองดินน้องโพแล้ว เย็นนะครับ บ้านน้องโพนี่เย็นมาก น้องหมามักจะรวมตัวกันมานอนอยู่ที่นี่แหละครับผม เพราะว่าเป็นกองดินทรายจะเย็นนะครับผม ดู ดูครับ โอ้ ท่ากินกวนมากเลย ดูด้านหลังของน้องโพนะครับแม่ๆ เดี๋ยวพาแม่ๆ ไปดูต้นกล้วยที่เราไปตัดมาครับผม ครับ นี่ก็เป็นต้นกล้วยที่เราไปตัดมานะครับแม่ๆ ดูขยะที่เพื่อนช้างของเรามาเมื่อวานยังไม่ได้เก็บขยะนะครับผม ดูครับ ต้นกล้วยเราไปตัดมาก็ได้ประมาณสัก 30 กว่าต้นนะครับผม ก็กินได้ 2 วันนะครับผม 2 วัน ดูครับ กินอย่างช้าๆ นะครับผม แม่ๆ ครับผม ผมว่าน้องโพเงินสงสัยอยากนอนแล้วครับผมแม่ๆ เพราะว่าหนังตาหลับไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับผม ท้ายคลิปนี้ควานเนกกับน้องโพเงินก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำๆ รวยๆ ก็ขอให้ครูบาประกำช้างจงปกปักรักษาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ